สวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวกันค่ะ
ก็เป็นใคร และยังไม่มีญาติมาติดต่อ มีการแจ้งโดยสถาบันนิติเวชนะครับท่านผู้ชม
เช้าวันอาทิตย์นะคะ ไม่เช้าเท่าไหร่แล้วสายละ
ครอบครัวของคนที่คิดว่าจะสูญหายไป
จะเที่ยงแล้ว
ให้ไปเก็บดีเอ็นเอไว้ล่วงหน้าก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ผัดกะหล่ำปี
เผื่อเอาไว้ว่าถ้าเกิดจุดที่จำเป็นจะต้องตรวจพิสูจน์
จอหมอ แกงขี้เหล็กอีกแล้วนะคะ
ขณะที่เราจะปิดท้ายเบรกนี้
ผักกระถิน น้ำพริกผงค่ะ
เมื่อวานนี้ ครอบครัวของน้องนายนาอายุ
กินเลย
17 ปี
มา
อายุแค่ 17 ปีน้องผู้หญิง
กินกันค่ะ
ไปเป็นช่างไฟที่ทำงานในอาคาร
เด้อหกบาย
ครอบครัวมารอด้วยความเป็นห่วงและกังวลใจ
น้องดาไม่กินเหรอ
ยืนกอดกันร้องไห้อยู่ริมกำแพง โดยที่แม่อายุ 41 ปีบอกนะครับว่ารู้ข่าวอาคารทรุด ไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ตอนแรกไม่ได้ตกใจพอมารู้ว่าตึกถล่ม
กินข้าวด้วยดูทีวีด้วยดูข่าว
แล้วก็รีบเดินทางมาจากศรีสะเกษ
ตึกถล่ม
พอมาเห็นสภาพของตึกที่ถล่มลงมา
ศรีสะเกษเหรอพ่อ บ้านเรา
คุณแม่บอกลูกสาวอายุ 17 อาศัยช่วงปิดหน้ายางเพราะที่บ้านทำสวนยางและขึ้นมาทำงานก่อสร้างแบบนี้ทุกปี
ผู้ซิ่งบ่ปะ
และพอยังเริ่มกรีดยางได้
อืม
อืม
ก็จะกลับไปกรีดยาง
สวนยาง
อืม
ขุนหาญ
ไม่ผู้
แม่พยายามจะโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้
คุณหารผู้ซิ่ง
ลูกเขยเนี่ยหนีออกมาได้ทัน บอกว่าลูกสาวทำงานอยู่ชั้น 8 ตอนที่แผ่นดินไหวลูกวิ่งลงมาถึงชั้น 4 แล้ว แฟนหนุ่มตัดสินใจกระโดดพุ่งไปอีกตึกหนึ่งแต่ลูกสาวออกมาไม่ทัน
ปิดหน้ายางน้องก็เลยมาทำงานเวลาว่างค่ะน้องมาจะมาทุกปีอ่ะ
แม่งเนาะ
แต่นี่น้องเพิ่งขึ้นมาได้2-3 อาทิตย์เองแล้วน้องเพิ่งได้เริ่มงานเพิ่งวันแรก
ผู้ซิ่ง
อืม
พอมารู้ว่า ตึกมันถล่มทับลูกสาวอยู่ข้างในอ่ะ
เราทำเรือวันเย็นจะหักแม่
คือแม่ก็มาไม่ได้ ไม่มีแรงมาเพราะแม่คิดว่าแม่มากลางคืนแม่คงมาไม่ถึงลูก ขับรถมาไม่ไหวให้น้องไปแล้วเพราะปกติแล้วน้องจะกินยาขยายหลอดลมประจำค่ะน้องจะหายใจไม่ออกแต่แม่เนี่ยกลัวเนี่ย ทีมงานของลูกเขาส่งมาให้แม่กลัวลูกแม่ เป็นอะไรอยู่ข้างในแล้วช่วยเหลือไม่ได้
เดี๋ยวหกบาย
น้องเป็นคนขยันน้องอดทน
สมัย กฐินนะคะ
เราก็ต้องช่วยออกมาแม่อยากบอกว่าแม่รออยู่ตรงนี้ น้องไม่ไปไหนแม่มาเห็นน้องออกมา
อันนี้น้องดาเขาไม่กินด้วย
แต่น้องอายุยังน้อยอ่ะ น้องยังไม่ได้ ใช้ชีวิตสบายเลยอ่ะ แม่ไม่มีความหวังเลยแม่
สเก็ตเยอะกับเจ้านะจ๊ะ
แม่เห็นสภาพตึกแล้วแม่ไม่มีความหวังเลยอ่ะ เพราะการว่ามันยากภาวนาขอให้น้องอยู่ชั้นใต้ดินเหมือนที่พี่เขาพูดกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดมันก็มีความหวังอยู่ที่เขาบอกอยู่ชั้น 4แล้วก็อาจจะไหลไปเข้าใต้ดิน แม่ภาวนาแต่แม่ พยายามทำใจ ไว้แต่มัน ทำใจยาก ไม่มีสัญญาณบอกเลยว่าลูกจะเป็นอย่างนี้ แต่แม่ยังมั่นใจว่าลูกไม่รอด มั่นใจเลยเนี่ย
ปกติต้องใช้ยาด้วยนะครับทุกผู้ชม อีกรายหนึ่งเป็นญาติของคนงาน
อร่อย
บอกว่าหายไปในกลุ่มเนี่ย6 คน มาตามหาตั้งแต่วันแรกยังไม่พบเลยสักคนหนึ่ง ทราบแต่ว่าณเวลาเกิดเหตุเนี่ยทั้ง6 คน อยู่ที่ชั้น 26 และพังถล่มลงมา ก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่กลางๆในซากที่มันพังถล่มลงมา อยากจะบอกถ้าถึงเขาได้ให้สู้อดทนรีบออกมา
สองลูกชายของแฟนสามเป็นน้องเนี่ยเป็นลูกของพี่เขา แล้วก็มีเพื่อน ที่ทำงานอยู่เนี้ยสองคนผัวเมียแล้วก็ลูกน้องของเพื่อนทั้งหมด6 ราย คือตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้สักคน